ถ้าการที่เราอารมณ์เสียแล้วระเบิดอารมณ์ใส่คนอื่นเนี่ยมันเหมือนกับการตอกตะปูหนึ่งรูหนึ่งตัวเนี่ย วันหนึ่งนี่ตอกได้เป็น หลายสิบตัวเหมือนกันนะสำหรับบางคน อาตมาก็ไม่ใช่คนใจเย็นโยมก็เป็นคนอารมณ์ร้อนพอสมควร นะถ้าหากว่าเราโกรธใครเนี่ยเหมือนกับการตอกตะปู เราโกรธสิบเราก็ตอกสิบเหมือนกับพ่อเขาสอนลูกคนหนึ่งที่ลูกเป็นคนอารมณ์ร้อนเนี่ยไหนทุกครั้งที่ลูกอารมณ์เสียเนี่ยลูกลองตอกตะปูไปสิลูก ตอกตะปูไปหนึ่งตัวสองตัวสามตัววันหนึ่งตอกได้สี่สิบกว่าตัว ลูกก็เริ่มเห็นแล้วว่าโอ้ยวันหนึ่งเราตอกเยอะนะ อารมณ์เสียใส่คนอื่นไม่ใช่น้อยเลยนะ งั้นถ้าลูกอารมณ์ดีแล้วลูกไปขอโทษเขา ลูกก็ลองไปถอนตะปูออก หนึ่งตัวสิลูกวันหนึ่งก็ขอโทษเขาได้เยอะนะฝึกจนกระทั่งสุดท้ายก็ถอนตะปูออกได้วันหนึ่งสามสี่สิบตัว แต่พ่อบอกว่าแต่มันก็มีรอยแผลไปแล้วนะลูก ทุกคำพูดที่ลูกพูดกับเขาอารมณ์เสียใส่เขา กระแทกอารมณ์ใส่เขา เขาจำไปแล้วนะลูก ต่อให้หนูมีอะไรมาอุดมาขัดอย่างดีแต่มันก็เป็นแผลไปแล้วลูกเขาจะไม่รู้สึกเต็มที่กับเราเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะเพราะมันเคยมีแผลกันแล้ว ก็ไม่รู้เราจะตายเปล่ากันหรือเปล่าเนาะในชาตินี้นะโยมจะได้แก้อารมณ์แบบนี้กันสักสักเท่าไหร่เชียว แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วนะโยมว่า ถ้าเจ้าโทสะอารมณ์ร้อนอารมณ์แรง ก็ต้องมีเมตตาเยอะๆนะฝึกเมตตาเยอะๆนะเมตตาจนกระทั่งว่าโทสะมันไม่มีช่องที่จะจะเกิด เมตตาจนแทนที่โทสะได้ มันก็ต้องทำมาโยมถ้าไม่ทำมันก็ตายเปล่าเนาะเสียเวลาการเกิด นะก็เป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆนะกับตะปูแล้วก็รูที่มองเห็นอยู่ นะสุดท้ายเด็กคนนั้นก็แก้พฤติกรรมของตัวเองด้วยการไม่ตอกตะปูลงไปอีกแล้วเพราะรู้ถ้าตอกแล้วถอนตอกแล้วถอนมันก็เป็นรอยอยู่ดี อารมณ์ที่อยู่ในใจคน ยิ่งจะลึกมากกว่ารูที่ตะปูตอกลงไปด้วยซ้ำ นะก็ขอเป็นข้อคิดเตือนใจสักเล็กๆน้อยๆขอเจริญพร บัดนี้ ได้เวลา ที่เราท่านทั้งหลาย จะได้มาสวดมนต์ภาวนากันสักเล็กน้อย ก่อนที่จะได้เข้าสู่ โหมดของการหลับนอนพักผ่อน วันนี้เป็นวันพระ วันพระวันธรรมสวนะวันแห่งการฟังธรรม ถือว่าเป็นวันพิเศษ เป็นวันที่จะต้องให้ ความสำคัญเป็นพิเศษ เหมือนกับคน ถ้าหากว่า คนบางคนเราไม่ให้ความ พิเศษ คำว่าคนพิเศษก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมี วันนี้เป็นวันพิเศษ พิเศษเพราะ มีบุคคลที่ปฏิบัติ อย่างพิเศษ แต่การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ละบาปและสร้างบุญสามารถทำได้ทุกวัน แต่พอถึงวันพระแต่ละครั้ง ก็เหมือนกับว่า มี กำลังใจ อาจจะมากขึ้น อย่างน้อยก็ ถือว่าเป็นกติกา ที่กำหนดกันขึ้นมา ว่าทุกๆแรมทุกๆข้างขึ้นข้างแรม ตามกติกาตาม เกณฑ์ธรรมชาติของโลกที่หมุนไป แล้วก็กำหนด เพื่อที่จะให้ มีการมารวมกันในการฟังธรรมปฏิบัติธรรม ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษ ก็ขอให้ใช้ช่วงเวลาของความพิเศษนี้ สะสมบุญบารมีให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะโยม บัดนี้ได้เวลาแล้วสวดมนต์พร้อมกันณโอกาสนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังทวติงสาการปาทังพนามาเส อาทิอิมัสมิงกายเย ในร่างกายนี้มี เกสา ผมทั้งหลาย โลมา ขนทั้งหลาย นาคา เล็บทั้งหลาย ทันตา ฟันทั้งหลาย ตาโจ นาง มังสัง เนื้อ นาหารู เอ็นทั้งหลาย อาทิ กระดูกทั้งหลาย อาทิมินชัง เยื่อในกระดูก วะกัง ไต หาทยัง หัวใจ ยะกะนัง ตับ กิโรมะกะ มาม ปะพะสัง ปอด อันตัง ลำไส้ อันตาคุณัง ลำไส้สุด อุทริยัง อาหารในกระเพาะ การิสัง อุจจาระ เปตัง น้ำดี เสมหัง เสลดปุโพ นอง โลหิตัง โลหิต เสโท เหงื่อ เมโท มัน อาโส น้ำตา วาสา น้ำเหลือง เคโร น้ำลาย สิงคานิกา น้ำเมือก ลาสิกา น้ำลื่นหล่อคอ มุตตัง น้ำมูด มัทธเกมัทธารุงคัง เยื่อมันสมองในกระโหลกศีรษะ เอเต ดังนี้แล เราสวดบททวติงสาการปาถัง ก็เพื่อ ให้เห็นธรรมชาติของความไม่สวยไม่งาม เห็นธรรมชาติของสิ่งที่ไม่น่ายึดถือว่าเป็นเรา ความจริงก็ไม่มีเราตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อได้สาธยายบ่อยเข้า จิตก็จะเริ่มซึมซับเกิดความเข้าใจ และจิตก็จะค่อยๆไม่แยแส กับความสวยความงาม ไม่หลงฟุ้งไป และไม่แยแส กับสิ่งที่ จะเป็นเหตุปัจจัยให้จิตใจตกต่ำห่อเหี่ยว ทั้งฟุ้งไปก็ไม่ขึ้น ห่อเหี่ยวก็ไม่มี จิตจะเข้าใจ และ อยู่กับทุกอย่างได้ อย่างที่ ไม่เป็นทุกข์ หันธรรมยังเคมาเคมะสรณทิปิกะคาทายโยพนามาเส พาหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจา อารามรุขเจตยานิมนุสาพยตัจฉิตา มนุษย์เป็นอันมาก เมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง อารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เนตังโคสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจเต นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลย นั่นมิใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจคือ ความจริงอันประเสริฐสี่ ด้วยปัญญาอันชอบ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อาริยันจัตถังคิกังมัคคังทุกขุปสมคามินัง คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้ และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์ เอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ อันธรรมยังภาราสุตตคาทายโยพนามาเส ภาราหาเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนื้อ ภาราหาโรจะปุคโร บุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราธานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภาระนิเคปนังสุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสีย เป็นความสุข นิขิปิตวาคารุงภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อันยังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบช่วยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีก สมูลังตัณหังอัปพุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิจฉาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ หันธรรมยังภัทเทกรตคาทายโยพนามาเส อาติตังนานวาคมัยยะนปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปะหินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อาสังหิรังอาสังกุปปังตังวิทธามนุพรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้น อย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพียรต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกระโตติสันโตอาจิกขเตมุนี มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกลียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้าเกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกาผู้ เป็นกองหนุนแก่ภิกษุสามเณร เพื่อจะดำรงรักษาพระธรรมวินัย และเป็นการยังตนให้พ้นจากภัยทั้งหลายในสังสารวัฏคือการเกิดแก่เจ็บและตาย ได้ทำกิจหน้าที่กันสมควรแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เลือกตั้งก็ขอให้ญาติโยมได้ดูให้ดีๆ ได้พยายาม สืบค้นข้อมูลดูความเป็นไปได้ ของการที่เราจะเลือกใคร ขอให้ตั้งใจเลือกคนดี นะแล้วก็ได้คนดีมาบริหารบ้านเมืองสืบต่อไป วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ขอเจริญพรญาติโยมไปร่วมฟังธรรม มีเทศมีทอล์ก ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ นะก็ให้ญาติโยม มีส่วนร่วมในการไปร่วมฟังธรรม นะเพื่อที่จะสร้างบุญบารมีร่วมกันจะได้พบกับครูบาอาจารย์ นะอาตมาก็ไปด้วยนะ ก็ทั้งหมดเก้ารูปด้วยกัน ก็บรรยายธรรมเต็มวันตั้งแต่เช้า เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เจ็ดโมงเช้าจนถึงประมาณหกโมงเย็น นะห้องใหญ่โตโอโถง นะเวทีใหญ่อลังการ พระจะขึ้นเวทีบรรยายธรรมครั้งละหนึ่งรูป นะตลอดเก้าชั่วโมง นะก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ ให้ตั้งใจไปร่วมฟังธรรมด้วยกัน และวันที่เก้า พฤษภานี้ วันที่เก้า อาตมาบรรยายธรรมอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ก็จะเดินทางไปตั้งแต่ เดินทางไปตอนเช้า เช้าวันที่เก้าแล้วก็บินกลับวันที่เก้าตอนเย็นเลยทีเดียว ที่ไหนยังไงก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเป็นงานของสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเชียงราย ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ มีความสุขมีความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะโยม คิดดีพูดดีทำดี ชีวิตก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา อนุโมทนาสาธุ